สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารับชมพระงั่งเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ นำพระงั่งพิมพ์กลางมาให้รับชมนะครับเพิ่งได้มาตัวใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็พิมพ์กลางก็มีประมาณสัก 3-4 ตนนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มาดูเนื้อหากันนะครับเพื่อนๆนะครับ ไว้ประมาณไหนนะครับ นี่นะครับผิวของโลหะก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ ผิวของโลหะนะครับเพื่อนๆอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเป็น เก่าๆหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ สมัยก่อนทองเหลืองเขานี่จะเหมือน คล้ายๆกับทองคำนะครับเพื่อนๆสมัยก่อนๆนะครับ แก่เขาเรียกแก่นะฮะ นะครับ ถ้าจุดไหนที่แบบว่าหล่อไม่เต็มอะไรประมาณนั้นนะครับในจุดพวกหล่อไม่เต็มบางทีมันโดนความชื้นโดนน้ำมานิดหน่อยบางทีเราแฝงไว้กับตัวใช่ไหมครับเพื่อนๆ มันจะเกิดพวกนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหม นะครับเพื่อนๆนะฮะ นะครับ มันจะดันจาก ด้านในออกมานะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เพิ่งได้มา สักพักหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆช่วงเมื่อกี้ไม่ค่อยได้มาอัดคลิปสักเท่าไหร่นะครับ พอดีติดงานอยู่ที่อื่นนะฮะเพื่อนๆนะครับ นี่ เนื้อดินนะฮะเพื่อนๆอยากให้เล่นเนื้อนี้นะฮะเนื้อดินของเขานะฮะ อยากจะให้เล่นเนื้อแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เนื้อออกประมาณนี้นะครับเห็นไหม นะครับเดี๋ยวเนื้อดินค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆมาดูส่วนของโลหะกันก่อนนะฮะ นะครับเห็นไหมเพื่อนๆส่วนที่ใช้นะฮะเพื่อนเพื่อนเห็นไหม จะมีการเปิดนิดหน่อยเห็นไหมครับเปิดออกมานะครับ ผิวของทองเหลืองเขาเนี่ยจะแก่ๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆ นะครับอยากให้เล่นประมาณนี้นะฮะ ทำไมถึงอยากให้เล่นเนื้อแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ เวลาขายเนี่ยคุณซื้อมาคุณขายได้ง่ายนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ทองเหลืองแบบ เดี๋ยวนะผม อีกต้นหนึ่งอยู่ไหนนะ ว่าจะเปรียบเทียบให้ดูนะฮะเดี๋ยว พอดีเอาพัดลมทับไว้ก่อนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเพื่อนๆนะฮะ นี่เวลาเนื้อแบบนี้นะครับ เวลาเพื่อนๆจะไปขายที่ไหนก็ขายได้ง่ายนะครับ เพื่อนๆ นะครับ เห็นไหม สวย จุดของพิมพ์กลางเนี่ยจะสังเกตอยู่มีอยู่จุดซื้อขายจะมีอยู่ไม่กี่จุดนะครับเพื่อนๆจะอยู่ในช่วงนี้ เม็ดนี้บางทีจะมีนะครับทุกตนนะฮะ นอกจากตนไหนที่ใช้ นานๆหน่อยนะครับเพื่อนๆสึกแล้วอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะหายไปนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วเขาก็จะมีอยู่ในช่วงนี้นะฮะจะเป็นเม็ดๆอยู่ช่วงนี้นะครับ มีเกือบทุกตนนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมก็จะพิจารณาแบบนี้นะครับเพื่อนๆในการจ่ายเงินนะฮะ นะครับ จ่ายเงินเนี่ยก็เวลาเราเก็บไว้นานๆอย่างเงี้ยนะฮะ บางทีในส่วนนี้นะครับเพื่อน จะออกเบี้ยวๆนิดนึงนะตรงศีรษะนะฮะแต่พิมพ์กลางเนี้ยมีประมาณ 3-4 แม่พิมพ์นะฮะเพื่อนๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก4นะครับ กำลังไล่อยู่นะครับเพื่อนๆกำลังไล่ซื้อเข้ามาอยู่นะฮะ ช่วงนี้ก็ ทยอยคัด ซื้อเข้ามาอยู่เรื่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นอะไรที่ชอบนะครับเพื่อนๆนะครับมาดูเนื้อดินนะฮะเนื้อดินกันนะครับ ผมชอบเนื้อดินประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมผมชอบเนื้อดินประมาณโทนออกแดงๆนะครับของอยุธยานะครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมนะ โลหะเนี้ยผมต้นนี้นะครับผมได้ ล้างนิดนึงนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ว่าแต่ก็ล้างแล้วก็ไม่ได้นำไปใช้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพระเยอะนะฮะเพื่อนๆพระงั่งผมอยู่เยอะนะฮะ ครับแฝนไม่ทันนะฮะนะครับเพื่อนๆส่วนแบบนี้นะครับเพื่อนเห็นไหม การหล่อนะฮะการหล่อของ โลหะทองเหลืองนะฮะเห็นไหม จะคล้ายๆหลวงพ่อเงินนะครับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นะครับเห็นตรงกันนะครับ นี่จะคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวผมซูมเนื้อดินให้ดูอีกทีนะฮะชัดๆนะครับ เนื้อดินนี้ก็ แสดงว่าอมความชื้นนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม จะออกแบบนี้นะครับแสดงว่ามีความชื้นอยู่นิดหน่อยแต่ตัวนี้ก็ไม่เคยได้นำไปแฝนสักเท่าไหร่นะฮะ นะครับ เห็นไหม อมความชื้นอยู่นิดหน่อยแต่เนื้อดินเขาก็ต้องประมาณนี้นะครับเพื่อนๆออกโทนนี้นะฮะ นะครับออกโทนนี้นะครับ เก็บไว้ไม่ผิดหวังนะครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมซูมโลหะให้ดู นะครับ นะครับ เหมือนหลวงพ่อเงินนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ จะพิเศษดีหน่อยนะฮะเพื่อนๆนะครับพิเศษยังไงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นฐานปิดนะฮะเพื่อนๆเห็นไหม ถ้าฐานปิดนี่ก็หายากนิดนึงนะครับเพื่อนๆฐานปิด สภาพนี้ผมก็ยังซื้อมาเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมสภาพแบบนี้ขอให้เป็นตัวได้แท้นะครับเพื่อนๆ นะครับก็ซื้อเข้านะครับ เรื่องราคาไม่เกี่ยงเท่าไหร่นะครับ นะฮะ ขอให้โดนใจนะครับเพื่อน นะครับขอให้เป็นตัวแท้ๆนะฮะ นะครับ มีอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆแบบนี้ผมก็ยังซื้อเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ผมไม่ได้เกี่ยงนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่ มาดูนะฮะเห็นไหม ขนาดจะหักแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะขาดแล้วเนี่ยในช่วงนี้นะฮะ แบบนี้ นะครับ ผมก็ยังซื้อเข้ามานะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ เนื้อผิวก็ต้องประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ เนื้อผิวนะฮะ นะครับ นี่ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นตรงกันไหมครับที่จุดในการจ่ายเงินนะฮะจะอยู่ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้บางจุดตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับเพราะว่าพิมพ์นี้ จะมีอยู่สัก 3-4 แม่พิมพ์นะฮะ นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะครับ แต่ว่าก็ต้องเล่นเนื้อผิวที่แก่ๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมในช่วงนี้ของผมอ่ะ จะขาดอยู่แล้ว นะครับแต่ก็ยังจ่ายตังค์นะครับเพื่อนอาจจะโดนอะไรทับมานะครับเพื่อนๆเห็นไหม ในส่วนพวกนี้นะฮะ นะครับ แต่ก็พยายามไล่ซื้อเข้ามา ศึกษานะครับเพื่อนๆในช่วงนี้ก็ ต้องเป็นคนรักจริงนิดนึงนะครับ ถึงจะ เก็บได้เยอะนะครับเพื่อนๆนะครับส่วนมากเช่ามาบางทีก็ไม่ค่อยได้ออกสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็เพราะว่าราคาผมซื้อเข้ามานี่ก็ผมก็ต้องเปิดไว้ประมาณ สักครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ก็ นะครับออกยากนิดนึงนะครับจะมาแบบว่า ซื้อมาแพงมาขายถูกผมก็ไม่ได้ขายให้นะครับเพื่อนๆนะครับพูดกันแบบตรงๆนะครับ ก็เก็บไว้ดีกว่านะฮะเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าออกได้นิดหน่อยๆมีกำไรผมก็พอออกให้เพื่อนๆได้นะครับเพื่อนๆ นะครับ แต่ถ้าซื้อมาแพงขายถูกผมไม่ได้ขายให้นะครับ ต้องมีกำไรนิดนึงนะครับบางตนซื้อมา 3-4 พันอย่างเงี้ย 2-3 ปียังไม่ออกก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ก็เก็บไว้งั้นแหละครับ นะครับเพื่อนๆ มันอยู่ที่เนื้อคู่ใครเนื้อคู่มันนะครับเพื่อนๆของพระงั่งนะครับ ที่จะไปหาเจ้าของคนนั้นๆนะครับ นะครับ ผิวนะฮะความสวยงามนะครับเพื่อนๆนะครับ ความสวยงามนี่ก็ ไม่เป็นรองใครนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับ แต่ก็จะมาอยู่ตรงจุดตรงนี้นิดหน่อยนะครับเพื่อนในจุดของชำรุดนะครับ เพราะว่าผ่านการเวลามานานนะครับเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เนื้อดินผมจะเล่นโทนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ออกแดงนิดนึงนะฮะ นะครับ แล้วก็ต้องดูเนื้อโลหะด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เป็นโลหะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับเพื่อนๆมานั่งเล่นนะฮะแต่ก็มีอีกหลายๆตนนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยอัดนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ